อ่อนแอแถมไร้ฝีมือแบบนี้ยังจะอยากเป็นนักกีฬาอาชีพมาตลกเหรอ
หยุดนะ
ฮะ
อ๋อ อ๋อ เออ
นายพูดกับพวกเราเหรอ
ทุกคนมีสิทธิ์ไล่ตามความฝันของตัวเองไม่มีใครมีสิทธิ์มาดูถูกความฝันของคนอื่น
เออ
ความฝัน <laughs> ความฝันไม่ใช่แค่ปากพูดก็จะเป็นจริงได้หรอกนะ
พูดถูก
เออ
ดังนั้น
เออ
ฉันขอท้าพวกนาย
เออ จีจีอย่าใจร้อน ทีมทอนน่ะแข่งอีกแค่นัดเดียวก็จะขึ้นลีกดาวเคราะห์แล้วนะ พวกเขาฝีมือใกล้ระดับมืออาชีพแล้ว พวกนายชนะไม่ได้หรอก
แต่มาแกล้งกันแบบนี้เนี่ยนะแย่ที่สุดเลย
โอ
ฉันสนับสนุน้จีจีนะ
ขอบใจนะพวกนาย แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแผนเพื่อพวกเราหรอก พวกนายควรจะหาคู่แข่งที่มีฝีมือใกล้เคียงกันน่ะ
<laughs> สายไปแล้วมั้ง คำท้าของพวกนายอ่ะฉันขอรับไว้
โอ้
ฮะ